เดี๋ยวพามาดูความยาวของ แถว เป็นไงครับผมเดินเร็วไหมครับ สวัสดีครับผมอดิศักดิ์เหล่าพิมพ์ผู้ก่อตั้ง website organicfarmthailand.com ครับวันนี้ก็เดินทางมาสู่ part ที่ 3 ของการต่อน้ำหยดใส่ต้นกล้วยนะครับจะเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็ได้น้องยูโรมาช่วยไหมครับ <laughs> ก็มี หัวน้ำหยดนะครับที่เป็น สีเขียวอยู่30หัวเดี๋ยวผมจะเดินเจาะแล้วก็ ให้น้องยูโรช่วยนะครับวันนี้ก็มาใน อะไรครับมาดอะไรครับใส่แว่นดำเลยครับ ก็เป็นหัวระบบน้ำหยดที่เป็นฝอยนะครับผมได้รีวิวหัวระบบน้ำหยดที่เป็นหยดแล้วก็เป็นฝอยแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆก็สามารถ หาดูได้นะครับวันนี้จะมาต่อระบบน้ำหยดใส่ต้นกล้วยด้วยสายยางประมาณ ความยาว90เมตรนะครับก็จะเจาะเข้า สู่ลำต้นของต้นกล้วยที่มีต้นกล้วยอยู่นะครับเมื่อกี้ผมก็เดินลากสายไว้ที่โคนต้นกล้วยเรียบร้อยแล้วเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูต้นแรกกันนะครับเราก็เลือกบริเวณที่ ต้นกล้วยเขาอยู่ครับแล้วก็เราก็จะมีที่เจาะสายครับคือตัวนี้ สามารถเจาะเข้าไปแล้วก็ ดีดสายที่เขาหายเข้าไปในรูตรงนี้ครับก็จะเป็น ที่เจาะสาย PE ครับ แล้วก็เป็นหัวครับ หัวน้ำหยดที่เป็นฝอยครับคือผมจะเจาะด้านบนแล้วก็เสียบหัวตรงนี้ลงไป น้ำออกน้ำเข้าน้ำแรง ก็จะหมุน ตรงนี้ครับ ถ้าเลือก ให้น้ำออกเยอะฝอยออกเยอะออกกว้างแล้วก็หมุนออก ถ้าต้องการให้น้ำออกน้อยครับก็หมุนเข้าครับ การที่เราสามารถหมุนเข้าหมุนออกได้เนี่ยก็เป็นผลดี เนื่องจากว่าถ้า ต้นที่อยู่ใกล้ท่อน้ำประปาที่เป็นทางน้ำเข้าครับเราก็จะหมุนเข้าสักหน่อยให้น้ำเข้าออกน้อยๆส่วนปลายสายที่น้ำค่อยครับเราก็จะหมุนออกเยอะครับให้น้ำสามารถออกเยอะๆได้ โอเคครับไปยังไงเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับ อ่ะได้ตรงนี้แล้วนะครับเราก็จะเลือกสายเข้ามา จะเจาะ บริเวณประมาณนี้ครับก็เลือกเข้ามาครับก็เจาะเลยครับ เดี๋ยวนะครับ อ่ะ พอดีว่า มันมีน้ำในสายพอดีนะครับก็เป็นเจาะ เป็นต้นแรกเลยนะครับอันนี้ แล้วก็นำ ท่อน้ำหยดครับ ท่อน้ำหยดเสียบตรงนี้ครับเข้าไป ในบริเวณสายเพื่อนๆอาจจะเห็นเกลียวนะครับในวิดีโอก็หมุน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 เข้าไปครับ เรามาดูพร้อมกันนะครับเสียบเข้าไปแล้วก็ ความจริงมันไม่ได้หมุนนะครับ มันปุ๊บเข้าไปเลยนะครับอาจจะได้ยินเสียง เดี๋ยวลอง ต่อให้เสร็จ แล้วมาลองดู ว่าเมื่อเปิดพร้อมๆกันเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมคลายตัวนี้ออก สักนิดหนึ่งเพื่อว่าให้น้ำเขาสามารถออกได้ครับเดี๋ยวจะลองหมุนออกให้ดูนะครับ ก็สามารถหมุนออกได้ นี่ครับ ทางนี้ก็จะเป็นน้ำผ่านสายมาแล้วก็จะออก บริเวณนี้ แล้วก็หมุนเข้าไป พอดีผมลองดึงสายมาแล้วนะครับแต่ว่าสายนี่ ผมลากไว้แล้วมันก็เลยดึงมาไม่ได้ก็เลยต้องดูที่มุมกล้องนะครับ โอเค เดี๋ยวเป็นไงลองต่อให้ครบทุกท่อก่อนครับ let's go เดี๋ยวตอนนี้จะพาเดินดูท่อน้ำหยดที่เราต่อไปแล้วนะครับ ก็ อย่างที่เห็นครับ นี่ครับ ต่อบริเวณ โคนต้นกล้วยครับ มาดู ทางนี้บ้างนะครับก็ นี่ครับ นี่ครับ ก็เมื่อกี้เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับที่เป็นหัวสีเขียวพอดีว่า หัวสีเขียวไม่พอเพราะซื้อมาประมาณ50หัวต้นกล้วยก็มีประมาณ 60-70 ต้นนะครับเมื่อกี้น้องยูโรไปต่อท่อเป็นไงครับอะไรกัดปากครับ
มดแดงครับ
ไงไหนครับมดแดงกัดปากครับ โอ้โห อ่ะขณะนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยวขอตัวดูกล้องนี้ครับดูท่านผู้ชมสิครับขอตัวไปทานข้าวนะครับให้เสร็จเดี๋ยวจะมาต่อเสร็จ เดี๋ยวจะมาต่อข้อต่อท่อน้ำหยดให้เสร็จต่อนะครับไปแล้วครับ เดี๋ยวเป็นยังไงตอนบ่ายเดี๋ยวจะมาต่อให้เสร็จนะครับเดี๋ยวจะลองเปิด ท่อน้ำดูนะครับโอเค let's go หลังจากที่กินข้าวเสร็จแล้วนะครับตอนนี้ <laughs> อย่างที่บอกว่าน้องยูโรโดนมดแดงกัดปากนะครับก็มาดูใกล้ๆดีครับว่าเป็นไงครับ ปากโปตัวนี้ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อระบบน้ำหยดในตอนบ่ายกันเลยครับมาแล้วไปกันเลย เนื่องด้วยว่าหัวสีเขียวหมดนะครับซึ่งเป็นหัว ที่น้ำออกแบบสปริงเกอร์ครับก็เลยต้อง ใช้หัวที่เป็น สีส้มที่เป็นน้ำหยดทดแทนนะครับเดี๋ยวเราลองมาต่อดูว่ามันจะมีความยากง่ายเมื่อเปรียบเทียบกับหัวสีเขียวยังไงบ้างครับ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลองดู การต่อหัวสีส้มครับ ที่เป็นหัว หยด สองหัวครับ ก็ต่างจากสีเขียวด้วยว่ามันจะมี เหมือนเดือยไม่เท่ากันนะครับ ให้ท่านผู้ชมเห็นชัดๆนะครับ โอเคน่าจะชัดแล้วนะครับ ด้านล่างเป็นสีเขียวครับด้านบนสีส้มสังเกต ตรงหัวตรงนี้ที่จะเข้าไปในสายยางครับ หัวสี เขียวจะเป็นหัวตรงมีเกลียวตรงนี้นะครับส่วนหัวสีส้มจะไม่มีเกลียวครับจะเป็นเหมือนเดือยตรงนี้ครับเดี๋ยวเรามาลองเจาะดูว่ามันจะเข้ายากหรือง่ายนะครับ ก็เหมือนเดิมครับที่เจาะสาย ของเราครับ เจาะเข้าไปครับการที่เราจะใส่หัวหยดครับ เราสามารถให้มันหยดลงล่างก็ได้หรือเจาะด้านข้างให้มันหยดลงด้านข้างก็ได้นะครับแต่ผมจะเจาะด้านบนแล้วก็เปิด ไอ้เกลียวออกนิดหน่อยให้แรงดันน้ำมันพุ่งขึ้นมาแล้วก็ให้มันหยดไหลลงไปข้างล่างครับเพราะว่าถ้าเราต่อลงดิน แบบนี้ครับ ถ้าเราต่อลงดินแบบนี้นานไป มันก็จะเป็นไปได้ว่า ดินมันก็จะอัดหัวหยดนะครับดินมันก็จะไปตันหัวหยดครับเพราะฉะนั้นแล้ว ผมจะต่อด้านบนแบบนี้นะครับส่วนเพื่อนๆไปต่อก็สามารถต่อเข้าด้านข้างก็ได้ครับหรือด้านล่างก็ได้ครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ความสะดวกของแต่ละคนโอเคเดี๋ยวเรามาเจาะดูครับ ก็เจาะด้านบนเลยครับ ข้อควรระวังในการเจาะอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่าสาย PE 16 มิลเนี่ยเขา เล็กเมื่อเราเจาะเข้าไปเนี่ยถ้าเราออกแรงดันแรงๆเนี่ยมันจะไปทะลุด้านล่าง ได้นะครับตรงนี้ครับเห็นไหมครับ ตรง นะครับกล้องไม่โฟกัสอ่ะเวลาเจาะลงไปครับมันก็อาจจะไปทะลุด้านล่างเห็นไหมครับตรงนี้ครับจะทำให้สายด้านล่างที่เราไม่ได้เจาะขาดไปด้วย โอเคหลังจากที่เจาะเสร็จเรียบร้อยครับก็ดันเข้าไปครับ ดูเหมือนว่าจะเข้ายากกว่าสีเขียวครับ แต่ความแน่นผมว่าสีส้มแน่นกว่าแน่นอนครับเพราะว่ามันมีหัวที่เป็นเดือยแบบนี้ครับ ได้ยินเสียงไหมครับดังแกรก โอเคเรียบร้อยแล้วครับ ยากแล้วครับที่จะดึงออกตอนนี้ เดี๋ยว ขอตัวไป เจาะ ต่อให้เสร็จนะครับเดี๋ยวถ้าเสร็จแล้วยังไงเดี๋ยวจะมา เปิดน้ำลองดูว่าเป็นยังไง Let's go ตอนนี้ก็เดินต่อ ระบบน้ำหยดนะครับเดินเสียบท่อแล้วก็เดินเอา ตัวหัวหยด เสียบเข้าไป ในรูครับตอนนี้ก็ เป็นปลายสายนะครับซึ่งผมจะปิดสายด้วย ข้อต่อนี้ครับ เป็น ข้อต่อแบบ2หัวนะครับเราก็เสียบเข้าไปทางหนึ่งครับ เลือกทางไหนก็ได้ นี่ครับ เสียบเข้าไปแล้วครับแล้วเราก็ งอสายอีกด้านหนึ่งนะครับ งอสายอีกด้านหนึ่งเข้ามาแล้วก็เสียบเข้ากับรูเนี่ยครับ แล้วก็ดึงเข้ามา มันก็จะได้เป็น ที่ปิดสายนะครับปิดปลายสาย โอเคครับเดี๋ยวพาเดินดู ท่อน้ำหยดแล้วก็หัวน้ำหยดที่ผมเสียบเข้าไปใหม่นะครับใช้เวลาเมื่อกี้ประมาณ20 นาทีนะครับเพื่อนๆอาจจะดูวิดีโอประมาณ10 นาทีครับแต่จริงๆแล้วประมาณ20 นาทีนะครับดูสังเกตว่า เหงื่อไหลนะครับร้อนมากครับถึงแดดไม่ออกครับวันนี้แต่ว่าอากาศอบอ้าวมากนะครับโอเค let's go เดี๋ยวไปดูกันครับ ตอนนี้น้องยูโรช่วยต่อหนึ่งหัวนะครับแต่ว่า จริงๆแล้วเดี๋ยวขอดูหน่อยครับน้องยูโรครับจริงๆแล้วหัวแบบนี้ครับถ้าเป็นเด็กเนี่ยมันต่อยากมันจะเสียบยากมากเลยครับแต่ถ้าเป็นหัวสีเขียวเขาจะเสียบลงไปได้เลยครับ แต่ดูน้องยูโรครับอยู่ตรงนี้ประมาณ5 นาทีแล้วครับอ่ะ ลุ้นครับจัดไปครับ เดี๋ยวระหว่างที่ดูน้องยูโรครับเดี๋ยวผมจะพา ไปดูหัวน้ำหยดที่ผมต่อเรียบร้อยแล้วเพื่อนๆอาจจะเห็นสีส้ม ในจอนะครับซึ่งนั่นก็คือ หัวน้ำหยด ที่ผมต่อเรียบร้อยแล้วครับสีส้มครับ สีส้มครับ จะเห็นได้ว่าอย่างที่บอกครับผมจะหันขึ้นมาด้านบนครับ อีกสักครู่ครับเดี๋ยวจะ ไป เปิดน้ำลองดูอันนี้เป็นหัวสีเขียวครับ เป็นหัวมันกับเป็นฝอยออกทุกทิศทุกทางครับ ก่อนที่จะเปิดน้ำครับ แนะนำว่าให้ไป หมุนพวกหัวน้ำหยดออก ให้มันคลายสักนิดนึงครับเพื่อ ไม่ให้แรงดันน้ำมันมากเกินไป ถ้าแรงดันน้ำมากเกินไปแล้วมันไม่มีที่ออกครับ ข้อต่อตัวข้อต่อมันก็จะขาดครับ เดี๋ยวต้องคลายออกทุกหัวครับคลายออกนิดนึงเพื่อให้น้ำไหลออกหลังจากที่ลงตัวแล้ว เราค่อยหมุนเข้าครับกำหนดว่าจะให้มันหยด เท่าไหร่นะครับ5 วิต่อ1หยด10 วิต่อ1หยดก็แล้วแต่เพื่อนๆครับอาจจะเปิดประมาณ1 ชั่วโมง2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงแล้วแต่ว่าน้ำมันหยดเร็วหยดช้าครับตอนนี้น้องยูโรยังไม่เสร็จครับเป็นไงบ้างครับยูโรครับ เป็นไงบ้างครับ เสร็จหรือยังครับ
ยัง
อยู่ตรงนี้เกือบ10 นาทีแล้วนะครับ <laughs> โอเค เดี๋ยวดูช่วยนะครับ ก็ วิธีที่ เราจะเสียบเข้าไปได้แล้วก็บีบสายให้มันตึงๆนะครับบีบสายให้มันเป็นทรงกลมก่อนแล้วเราค่อยเอา ตัวหัวน้ำหยดเสียบเข้าไปนะครับ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วครับ โอเคครับก็ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวตอนนี้ เรา ทักทายท่านผู้ชมหน่อยครับน้องยูโรครับตอนนี้เดี๋ยวเราลองไปเปิดหัวน้ำหยดดูนะครับว่า มันจะหยดช้าหยดเร็วหยดค่อยยังไงตื่นเต้นมากนะครับตอนนี้เป็นครั้งแรกที่จะต้องไปเปิดท่อน้ำนะครับเพื่อให้น้ำเดินไปตามสายแล้วก็ให้มันหยดลงต้นกล้วยครับโอเคครับ let's go ไปเลยอย่างที่บอกว่าหัวน้ำหยดที่มากับโรงงานครับเขาจะหมุนแน่นมากเมื่อ เวลาเราเปิดน้ำครับมันก็จะไม่มีน้ำไหลแล้วก็คลายออกสักนิดนะครับ นี่ครับแล้วก็คลายออกนี่ไหมครับหัวนี้แน่นมาก แต่ไม่ใช่คลายออกหมดนะครับเหมือนอย่างนี้นะครับแบบนี้น้ำมันจะพุ่งออกเลยนะครับ เราก็หมุน สักนิดนึงให้มันพอตึงๆมือเอาครับ โอเคเดี๋ยวผมจะไปลองหมุนออกทุกหัวนะครับเดี๋ยวจะมาเปิด ท่อน้ำ ดูพร้อมกันครับไปเลยครับ เดี๋ยวพาเดินดู น้ำหยดที่เรา ไปเปิดมาแล้วเมื่อกี้นะครับตอนนี้ยังเปิดไม่หมดเลยสังเกตว่า ตอนนี้ ผมเปียกครับอ่ะเดี๋ยวจะให้ เพื่อนๆดู หัวที่ไม่ได้เปิดครับที่มาจากโรงงานตอนนี้เปิดน้ำแล้วนะครับแต่ว่าหัวเนี่ยมันแน่นมากน้ำมันก็เลยไม่ซึมออกมาเลยต่างจากหัวนี้ครับที่ผมมาเปิดเมื่อกี้ครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ก็น้ำไหลออกมาแล้วแต่จริงๆไม่ให้ไหลแรงขนาดนี้ก็ได้นะครับ นี่ครับต้นหนึ่งครับที่มาเปิดเมื่อกี้ ตอนนี้ผมต้อง ระบายด้วยการเปิดท่อน้ำหยดทุกหัวเพื่อลดแรงดัน ในสายยางนะครับเดี๋ยวขอตัวไปเปิดให้เสร็จก่อนเดี๋ยวจะต้องมีการ ตั้งค่า ของหัวระบบน้ำหยดแต่ละหัวนะครับในการหยดนะครับเดี๋ยวว่าแล้วไปกันเลยครับ ก็หลังจากที่เดินปรับหัวน้ำหยดนะครับ เหนื่อยใช้เล่นทีเดียวครับก็ต้องเดินปรับทีละหัวครับต้องไปนั่งยองๆแล้วก็ปรับดูให้มันหยด แล้วก็นั่งดูมันหยดนะครับประมาณ 2-3 ครั้งแล้วก็เดินไปต่อหัวใหม่ ปวดขาครับตอนนี้ เพื่อนๆอาจจะดูคลิปประมาณ 10-15 วินาทีนะครับแต่หลังจากที่ผมเดินปรับเนี่ยใช้เวลาห่างกันที่ผมมานั่งถ่ายตรงนี้ครับประมาณ30 นาทีครับที่ผมทำเสร็จก็เสร็จแล้วก็ไปกินน้ำกินท่าก็มาพูดกับเพื่อนๆต่อครับระบบน้ำหยดที่เป็นหัวสีเขียวครับ จะเวลาปรับนี่เขาจะปรับยากเพราะว่าเขาหัวเล็กครับแล้วก็เวลาปรับนี่จะเจ็บมือส่วนสีส้มครับก็ถือว่าเขาเป็นหัวใหญ่ครับก็สามารถหมุนได้ง่ายกว่า การ การต่อระบบน้ำหยดนะครับเดี๋ยว เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูการหยดของแต่ละหัวนะครับว่าหัวสีเขียวและหัวสีส้มมันหยดต่างกันยังไงเพราะว่าตอนแรกผมเปิดออกเยอะเลยครับน้ำมันก็พุ่งออก ตอนนี้น้ำบางต้นมันก็เต็มโคนต้นกล้วยแล้วนะครับ ก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรดน้ำแล้ววันนี้แต่ถามว่าเหนื่อยไหมครับวันนี้เหนื่อยครับเหนื่อยตั้งแต่เรามา เจาะหัวน้ำหยดแล้วก็ไป เอาหัวน้ำหยดแต่ละหัวไปเสียบใส่แล้วก็เปิดน้ำต้องไปปรับ แต่ละหัว แต่ละจุดให้มันออกพอดีครับประมาณ5วิต่อ1หยดพอดีครับหรือว่าถ้า เร่งๆหน่อยก็ปรับให้มันออกแรงๆครับ เดี๋ยวเป็นยังไงนะครับเราไปดูพร้อมกันเลยครับระหว่างหัวสีเขียวและหัวสีส้มครับว่ามันออกเป็นยังไง ผมได้ทำรีวิวหัวน้ำหยดไว้แล้วนะครับหัวสีเขียวมันก็จะออกเป็นฝอยๆแล้วก็หัวสีส้มจะออกเป็นหยดครับแต่ในความจริงนี่เราเปิดให้ออกเป็นฝอยไม่ได้เพราะว่าถ้าเราเปิดให้ออกเป็นฝอยให้มันหยดแรงใช่ไหมครับ ช่วงต้นน้ำหรือต้นสายยาง มันจะออกเยอะแล้วทางปลายสายยาง มันจะไม่ไหลครับเพราะว่าน้ำมันออกทางต้นแล้วน้ำมันจะไม่มีแรงดันพอที่จะมาดันตรงปลายสายให้ หัวน้ำหยดมีน้ำหยดออกครับก็ได้เรียนรู้อีกข้อหนึ่งครับเมื่อกี้ผมก็ไปเดินปรับ หลายหัวครับใช้เวลาอย่างที่บอกครับเกือบครึ่งชั่วโมงครับเดี๋ยวเราไปดูระบบน้ำหยดที่ผมทำไว้ครับหัวสีเขียวและหัวสีส้ม Let's go ก็อย่างหัวนี้นะครับผมก็ปรับให้มัน หยดนานๆครั้งนะครับ คือนานๆครั้งเขาถึงจะหยด ก็แล้วแต่พวกเราจะปรับครับว่า ถ้าสมมุติว่า เราปรับให้ออกเยอะใช่ไหมครับ อย่างนี้ครับ ถ้านานๆครั้งถ้าเราได้เปิดครั้งหนึ่งแล้วก็ปรับออกเยอะๆครับให้น้ำมันออกเยอะๆแล้วเราจะไม่ได้เปิดนานครับประมาณสัก20 นาทีก็น่าจะได้แล้วครับถ้าประมาณนี้ครับ แต่ถ้าเราต้องการ เปิดไว้นานๆเลยครับแล้วก็ให้มันหยดค่อยๆซึมลงไปครับแล้วก็ปิด ออกมาให้มัน หยดห่างกันนะครับไม่ใช่หยดถี่ นี่ครับ สังเกตว่าเขาจะหยด ห่างๆกันนะครับถ้าเราเปิดเยอะเขาก็จะหยด น้ำที่ออกมาก็จะถี่ครับ โอเคเดี๋ยวพาไปดูหัวสีเขียวกันบ้างครับ โอเคครับพามาดู ท่อน้ำหยดที่เป็นสีเขียวนะครับสังเกตว่าเขาก็จะ หยด ตาม ความแน่นของหัวที่เราหมุนไว้นะครับเดี๋ยวผมจะลอง เปิดออกให้ดูว่า เขาจะมีน้ำออกมาในลักษณะไหนนะครับ ก็ เห็นไหมครับ เนี่ยครับถ้าเราเปิดออกเยอะเขาก็จะออกมาเป็นลักษณะฝอยครับแต่ถ้า ผมลองเปิดดูครับถ้าเราเปิดฝอยอย่างนี้ ทุกหัวครับ ปลายสาย น้ำมันก็จะไหลค่อยแล้ว น้ำมันจะไม่แรงครับปลายสายที่มีหัวน้ำหยดนี่มันก็จะไม่ไหลครับ เราก็ต้อง ปิดไว้เพื่อให้ น้ำเนี่ยไป ทั่วถึงกันทั้งสายครับมีแรงดันเท่ากันทั้งสายครับ ก็จะทำให้มันเป็นหัวหยดไว้นะครับ ก็หมุนเข้าครับ หมุนแน่นก็หยดช้าหมุน คลายออก ก็หยดเร็วครับ ประมาณนี้ก็ได้ครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับผมไม่รู้ว่าวิดีโอนี้มันยาวเท่าไหร่แล้วนะครับก็เป็น part สุดท้ายนะครับ part ที่ 3 ของการต่อระบบน้ำหยดใส่ในต้นกล้วยนะครับก็จะมี part 1และ part 2ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูก็สามารถไปดูได้นะครับวันนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับเดี๋ยวถ้ามีอะไรที่เป็นเทคนิคเด็ดๆเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอให้เพื่อนๆได้ชมอีกนะครับโอเคครับวันนี้อวยพรให้กับทุกคนมีความสุขสนุกกับการทำเกษตรและอย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับเจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับไปแล้วครับ